ปัญหาสาววัย 35 ปีขึ้นไป วีน เหวี่ยงง่าย ขี้น้อยใจ กระวนกระวาย นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง สาเหตุเกิดจากคุณเริ่มเข้าสู่ภาวะวัยทองนั่นเองค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิงถูกเปลี่ยนไป คุณเลยมีอาการอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ อย่างตัวเดียเองนะคะ เดียก็อายุ 37 ปีค่ะ ก็มีอาการนอนไม่หลับ จริง ๆ นอนไม่หลับนี่หลายเดือนมากค่ะ เผื่อจะหลับได้ก็ตี 3 ตี 4 หรือบางวันหนักกว่านั้นตี 5 เลยค่ะ อาการต่อไปก็คือหงุดหงิดง่าย หงุดหงิดง่ายจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าลูกจะชวนเล่นอะไรก็ไม่เล่นกับเขา ว่าเขา อาการพวกนี้เดียก็เป็นอยู่พักใหญ่เลยนะคะ จนกระทั่งมีตัวช่วยก็คือblossie ไมล์ เป็นน้ำผลไม้ที่อร่อยมาก อร่อยมากจริง ๆ ค่ะ คือถูกใจเดียที่สุดเลย เขาช่วยปรับสมดุลและฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้เดียอารมณ์ดีขึ้น ไม่เหวี่ยงลูก ไม่ขี้น้อยใจแฟน นอนหลับง่ายขึ้นด้วย แถมยังได้เรื่องผิวพรรณอีกต่างหาก ตอนนี้blossie ไมล์มีโปรโมชั่นเหลือเพียง 690 บาท จากปกติ 990 สั่งซื้อพิมพ์สนใจได้เลยนะคะ blossie ไมล์เป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่ม เดียอยากให้คุณลองดื่มดูนะคะ แล้วคุณจะตกหลุมรัก